สวัสดีครับ ผมดรชัยชัยแจ้งสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธวิมุตติวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 โรงเรียนพุทธวิมุตติวิทยา ได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่า ยึดศาสตร์พระราชา สร้างคนดีมีความรู้ ควบคู่ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างมีความสุข
โรงเรียนพุทธวิมุติวิทยา มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอนที่เน้นการสร้างทักษะ ความคิดสร้างสรรค์และการคิดวิเคราะห์ หรือ OECD ซึ่งมีขั้นตอนการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ประเมินผู้เรียนก่อนเรียน ขั้นที่ 2 สร้างแรงบันดาลใจ โรงเรียนพุทธวิมุติวิทยา ได้มีโอกาสจัดชุดการแสดง เพื่อต้อนรับคณะศึกษาดูงาน และเนื่องในโอกาสพิเศษต่างๆ ทำให้ต้องเช่าเครื่องประดับที่ใช้ในการแสดงอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นจึงมีการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนคิดผลิตนวัตกรรม เครื่องประดับศิราภรณ์ขึ้นใช้ภายในโรงเรียน ขั้นที่ 3 วางแผนบูรณาการ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่นักเรียนได้ถอดบทเรียนเพื่อสร้างนวัตกรรม นักเรียนจะทราบว่าในการทำนวัตกรรมเครื่องประดับศิราภรณ์ต้องใช้ความรู้ด้านใด และมีขั้นตอนการดำเนินงานอย่างไร ซึ่งในด้านของครูจะมีการประชุม PLC เพื่อร่วมกันเขียนแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ขั้นที่ 4 เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ นักเรียนได้เรียนรู้การทำเครื่องประดับศิราภรณ์ผ่านการลงมือปฏิบัติ ได้ลองผิดลองถูก และมีการปรับปรุงแก้ไขชิ้นงานได้ด้วยตนเอง ขั้นที่ 5 Reflection การประเมินตัวเอง นักเรียนมีความภาคภูมิใจในผลงานของตัวเอง และนำมาใช้ในการจัดงานกีฬาสี ใช้จัดชุดการแสดง และได้มีโอกาสไปร่วมจัดนิทรรศการแสดงผลงานอีกด้วย ขั้นที่ 6 ชวนคิดต่อยอด หลังจากนักเรียนได้ทำเครื่องประดับศิลาภรณ์แล้ว ได้มีการกระตุ้นให้นักเรียนคิดต่อยอด โดยใช้กระบวนการ Design Thinking ให้นักเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ ซึ่งนักเรียนได้ออกแบบเป็นเคสโทรศัพท์มือถือ และพวงกุญแจที่ใช้ดินกระแหน่ลายเป็นส่วนประกอบ